สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเก็บของนะคะพี่ เราจะเก็บ ผ้าที่วางตรงนั้นนะคะพี่ยัดใส่ลังให้หมด นะคะ ได้หนึ่งลังแล้ว เราไม่ต้องเอาออกจากถุงค่ะ เราจะเอา ผ้าปัดก่อน นี่คืออะไร โอ้โหเสียดายเนาะ อันนี้นะคะตี เดี๋ยวแก้ตรงนี้เอามาใส่ จะพับยังไงเนาะ เราจะเอาไว้ให้มัน เป็นหมวดแบบนี้ มาเก็บผ้า ใส่ คลิปนี้ก็ประมาณ